สวัสดีครับเจนกิจแอร์ครับผม ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม สาม ห้า อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม สายนิสสัน อ่าแฟนคลับของ Nissan X-Trail นะครับผม อ่า วันนี้ก็ลูกค้าเติมน้ำยาไปสามเดือน ก็เข้าไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วละครับ คอยล์เย็นรั่ว ว่าเราไม่ต้อง เช็คก็สั่งเปลี่ยนเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า X-Trail ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า สิบห้า ศูนย์ห้า รู้สึกว่าจะทำมาหลายรุ่นแล้วครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม แต่การถอดการรื้อก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับนิสสันนะครับผม เกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะถอด ยกคอนโซลเกือบจะหมดนะครับ แต่ก็ถึงไม่ต้องถึงขนาดต้องยกคานออกครับ ตัวนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆพวกซิลฟี่นะครับ ยกคานออกนิดนึง อ่าถ้าเปรียบเปรียบเทียบระดับความยากนะครับ ก็จะ พอๆกับนิสสันซิลฟี่ อ่าหรือว่านิสสันจู๊กอะไรประมาณนี้ครับ พวงมาลัยไม่ต้องถอดนะครับผม ก็ใช้การปลดสายไฟลงออกไปให้หมดแล้วก็หย่อนลงมา ครับ เพื่อความง่าย แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากกันถอด ออกนะครับ แต่สายไฟต้อง ปลดออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเกิดการ ตึงขาดในได้ครับ อาจจะเสียหายในกับระบบไฟ อ่ายิ่งเป็น นิสสันตัวนี้ด้วย ระบบ แคนบัส ทำงานผิดพลาดนิดนึงนี่รวนทั้งคันครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ อ่าแล้วก็มาดูตู้แอร์นะครับ ก็จะผ่าออกเยอะนิดนึงนะครับกว่าจะเอาคอยล์เย็นออกได้ เอ่อข้อควรระวังก็คือจำให้ดีๆครับ พวกลิ้นลมทั้งหลายพวกเนี้ย เพราะว่ามันประกบอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจำตำแหน่งไว้ไม่ดีเนี่ย งานเข้าแน่นอนครับผม ลมล่างลมบนลมหน้าลมข้าง <laughs> เกิดปัญหาแน่นอนครับ เหมือนจู๊กครับผม จู๊กนี่เขาจะซับซ้อนนิดนึงเนี่ยถ้าเกิดใครประกอบ ไม่ได้เข้าที่เดิมหรือว่าผิดตำแหน่งเนี่ย การ จ่ายลมเนี่ยจะผิดพลาดหมดเลยครับ อาจจะต้องรื้อสองเที่ยวเสียเวลานะครับ อ่าเรามาดูคอยล์เย็นครับผม รั่วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างที่เจ้าของรถท่านได้แจ้งไว้ เนี่ยครับ น้ำยาเขียวอึ๋งเลย อ่า ก็ เดี๋ยวรอสั่งของ ส่วนฟิลเตอร์ครับมาดูฟิลเตอร์กัน <laughs> นิสสันนี่เขาออกแบบมาก็ค่อนข้างจะ แปลกๆมีที่ใส่ฟิลเตอร์แต่ใส่ยากมากอาจจะเป็นสองชิ้นแต่นี่ก็ใส่ไปชิ้นเดียว ใส่ไปเนี่ยมันเหมือนไปดักทางลมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับผมรออะไหล่แล้วมาประกอบกัน ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ใช้เวลาไป สามชั่วโมงครับ ไม่รวมรออะไหล่เนาะ <laughs> ถอดประกอบครับ ถอดชั่วโมงหนึ่ง ประกอบชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็นั่งรออะไหล่ด้วย ก็เรียบร้อยดีครับ อ่าสำหรับ ท่านที่จะตัดสินใจหาร้านซ่อมไม่ว่าไม่ไว้ใจ ช่างหรือประกอบก็ ติดต่อเราได้ครับ รับประกันครับน็อตไม่มีเหลือเข้าครบทุกจุด ไฟสัญญาณปกติทุกอย่างนะครับ สำหรับ X-Trail ปี สองพันสิบห้า เนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำยา เริ่มเย็นแล้ว ใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าช่างที่ยังไม่เคยถอดสนใจตรงไหนก็ ติดใจตรง ขัดข้องตรงไหนครับผมก็ปรึกษาได้ครับโทรมาปรึกษาได้ เรามี ยินดีให้คำปรึกษา ทุกท่านครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิป หน้าครับผมสวัสดีครับ
Audio Jungle.